Ilu, ce problem?
อุ๊ย นานๆคุณเธอจะนั่งนิ่งๆให้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ตัวเดียวเขาไม่มีเพื่อนเล่น อีกตัวหนึ่งเขา อยู่ในกล่อง ตัวนี้เขาก็เลยจะนิ่งๆ ปกติอยู่ด้วยกันก็คือไล่กันตลอด หยอกกันทั้งวันน่ะ น่ารักจังเลยลูก
Jack?
อือหือ ตัวใหญ่มากเลย
Acum zici că a băut Lulu alcool? Ca și cum Lulu a băut alcool?
น่ารักจัง ขอเก็บภาพวิดีโอนานๆหน่อยนะ อุ๊ยอ่ะ ไม่น่ารักขนาดนี้ บางมุมตาก็ดำนะคะทุกคน บางมุมตาก็ออกฟ้าๆ แล้วแต่ อุ๊ย <laughs> ดูมันตกใจ ตกใจ อุ๊ย ตาตกใจ น่ารักเชียว เป็นอะไรขึ้นหรอ ประมาณนั้นก็
ไม่พี่ไม่คิดเองจะขี้กลัวแบบ ไม่กล้าไปยุ่งกับลูกเลย ลูกถ้าเป็นลูลู
ลูลูไม่เคยกลัว
ไปดมไปดมแล้วตรงนั้น
หนูกลัวอะไรลูก กลัวโดนจับเอาไปเหมือนกัน โอ้ยน่ารักจังเลย นานๆคุณเธอจะนิ่งให้ถ่ายนะคะ อุ๊ย อุ๊ย เหมือนหนูเลยหน้าน่ะฮะ ฮะ ฮะ นานๆน้องจะนิ่งให้ถ่าย ไหนดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิ หนูหล่อไหมครับ อีตัวนั้นก็เคลียร์ใหญ่เลย อยู่ในกล่องเคลียร์ใหญ่เลย
อีกคนก็ชอบเดินอีกคนก็ สักชั่วโมง ได้หรือเปล่า เสียงอะไร
เสียงอะไรเอ่ย ช่วงนี้ขนของเขาสีเข้มกับตอนเด็กนะคะทุกคน ตอนเด็กขนนี้ขาว ครีม ตอนเด็กขนสีครีมสีเดียวกับประตูเลย ตอนนี้ขนก็เริ่มจะสีเข้มขึ้น น่ารักจังเลยฮะ น่ารักจัง เป็นครั้งแรกเลย ที่เขานิ่งให้ถ่ายขนาดนี้ ปกติไม่ได้นั่งนิ่งๆอย่างนี้นะคะ คือวิ่งเล่นทั้งวันน่ะ ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพ มาฝากทุกท่านนะคะ ชมความน่ารักได้แบบเต็มๆเลย นิ่งมากเลย ขนสวย ขนเป็นเงาเชียว ฮะ ขนเขานุ่มด้วยนะทุกคน กอดนี่นุ่มมากเลย แต่น้องไม่ค่อยให้จับเท่าไหร่ ขนนุ่มมาก ขนลื่นนุ่ม แต่น้องไม่ค่อยให้จับเห็นไหมหนีละ หนีละเปลี่ยนมุมละ นั่น นั่น เป็นแมวที่ไม่ค่อยอยากให้จับเท่าไหร่ อยู่มุมนี้ต่อ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ แมววิเชียรมาศของเราวันนี้นิ่งมากเป็นคลิปแรกเลย ที่มีคลิปน้องแมวตัวนี้แบบนิ่งๆไม่วิ่งไม่สนนะคะ ครั้งแรกเลยทุกคนน่ารักไหม น่ารักมากๆเลย โอ้ยอยากจะอุ้มแต่ไม่ได้อุ้มน้องไม่ให้อุ้มนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อุ้ย น่ารักเชียว อุ้ย
แม่เพิ่งเคยเห็นอย่างนี้ไง
อุ้ย
ใช่ไหม
ใช่เพราะมันไม่เคยอยู่ให้ถ่ายไง
เพราะว่า คือจะบอกประมาณนี้แหละเวลาอยู่ในห้องที่แบบง่วงๆประมาณนี้แบบนิ่งๆแบบเล่นเหนื่อยแล้ว
เหรอ น่ารักเชียว
อย่างนี้เลย แล้วก็นอน
นานทีปีหนจะได้เห็น อุ๊ย
นิ่งอย่างนี้เลย
อุ๊ย อุ๊ย สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน